สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ saisawankhayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ค่ะ วันนี้ข้าพระบาทจะเป็นตัวแทนที่มาบอกเล่าเรื่องราว พระมหากรุณาธิคุณ พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน ในด้านวิศวกรรม การพัฒนาแหล่งน้ำเขื่อนและพลังงานที่สร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนและประเทศชาติมหาศาลจนถึงทุกวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.มาเป็นตัวแทนข้าพระบาทที่น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านค่ะ พูดถึงกฟผ.กับสายพระเนตรอันยาวไกลในเรื่องของการพัฒนาพลังงานไฟฟ้า มีมากมายหลากหลายเรื่องราวที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ และกระแสพระราชดำรัสหลาย ๆ เรื่องจากพระองค์ท่านที่นำมาสู่การพัฒนาของกฟผ.ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้มาฟังเรื่องราวนี้กับคุณกรศิษฏ์ ภัคโชตานนท์ท่านผู้ว่าการกฟผ.ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ท่านผู้ว่าการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อเรื่องพลังงาน
ครับ
พลังงานทดแทน แล้วก็เรื่องไฟฟ้าอย่างกฟผ.โดยตรงนะคะ พูดถึงกฟผ.แล้วมีมา สี่สิบแปด ปีแล้วในประเทศไทย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เนี่ยมันต้องฝ่าฟันอะไรกันมาบ้างคะ กว่าจะมาถึงยุคที่มั่นคงแบบนี้
ก็อย่างยุคแรกๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่รวบรวมนะ หน่วยงานต่างๆเพื่อให้เกิดกฟผ.
ค่ะ
ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผจญภัยกับการของการที่สำรวจสร้างเขื่อน บางที่ก็เป็นที่ที่มีผู้ก่อการร้ายอย่างเช่นเขื่อนบางลาง
ค่ะ
นะครับ การทำโครงการต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรือโรงไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ย เราก็จะพบว่าเราเป็นคล้ายๆเขาจะมองว่าเราเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
ใช่ไหมจะปล่อยมลพิษอะไรต่างๆซึ่งเราจริงๆเราก็เคยพลาดครับเราเคยพลาดเหมือนกันอย่างเช่นโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่เราในอดีตเนี่ยสมัยที่เรายังไม่ค่อยมีเขาเรียกนะไม่ใช่ประเทศที่มีเงินมากพอ
ค่ะ ค่ะ
การลงทุนอะไรต่างๆเราต้องระวังสูงใช่ไหมว่าเลือกจังหวะที่จะลงทุนการนำโรงไฟฟ้าถ่านหินมาในยุคนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าถ่านหินมันก็มีมลพิษแต่ว่าคุณนิ้งลองคิดดูนะครับสมมติมันมีอ่างน้ำใหญ่ๆเรามีรายหยดที่เป็นมลพิษเล็กหนึ่งเนี่ยมันจะกระจายได้ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถึงแม้มันจะปล่อยสารอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่น่าโสภานะครับแต่มันก็จะถูกแอบสอบหรือกระจายไปได้แต่ถึงจุดหนึ่งมันต้องอิ่มตัว
ค่ะ ค่ะ
นะมันก็มีปัญหาว่าเราก็วางแผนไปแล้วว่าวิจัยแล้วว่าถึงปีนั้นเราต้องลงทุนเพิ่มในการสร้างระบบกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์แต่เผอิญเราโชคร้าย อากาศมันปิดอยู่ปีหนึ่ง แทนที่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันจะไปแล้วกระจายได้ทั่ว
มันจะกระจายไป
มันปิดมันไม่ไปครับ
ค่ะ
อันนี้คือความผิดพลาดใหญ่หลวงซึ่งเราตระหนักเลยตอนหลัง เราทำโครงการทุกอย่างเราต้องระวังว่าไอ้ตรงนี้เราเสี่ยงไม่ได้แล้ว
อืม
ต้นโครงการก็คิดอะไรดีเลย แต่ยุคนั้นที่เราคิดแบบนั้นเพราะว่าเงินทุน ตอนหลังแล้วก็คิดว่าเงินทุนถ้าต้องเป็นต้องลง ประชาชนก็ต้องจ่าย
อืม
เพิ่มสมัยก่อนเราระมัดระวังเรื่องนี้กันเรื่องค่าไฟประชาชน
ค่ะ
นะมันโครงการหลังๆเรามาเนี่ยเราจะระมัดระวังสูงมากว่าทำทุกอย่างต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ดีๆ อันนี้คือคือเผชิญนะครับว่า
ได้บทเรียนมาจากแม่เมาะ
บทเรียนเลยครับเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์สำคัญ
อุทาหรณ์สำคัญมากเลยครับ
อืม เพราะนี่กว่าจะฝ่ามาได้ทั้งเรื่องของ
นะครับ
เอ่อ วิธีคิด แผน นโยบาย งบประมาณ องค์ความรู้กว่าจะผ่านมาเป็นกฟผ.ยุคนี้ได้นี่คือ
ครับ
คือหลายต่อหลายเรื่อง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าในยุคหนึ่งซึ่งกฟผ.เองก็ยังอยู่ใต้ร่มพระบารมี
ครับ
เวลาที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานที่ไหน แล้วก็มันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ การขอพระราชวินิจฉัย หรือว่ามีพระบรมราโชวาทเรื่องของการจัดหาพลังงานหรือพลังงานทดแทน กฟผ.เองก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ใช่ครับ
จากในหลวงรัชกาลที่ เก้า พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนต้นๆมีเรื่องอะไรที่คนทั่วไปในยุคนี้ไม่ทราบบ้าง
ต้องบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจหรือหรือพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ย นะทำให้กฟผ.ได้ไปคิดต่อ
ค่ะ
หลายเรื่องนะครับต้องบอกพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยท่านมีถ้าภาษาอังกฤษเรียก vision นะครับ
ค่ะ
นะครับ พระองค์ท่านมองเห็นการไกลมากเลยว่าพลังงานและทั้งน้ำทั้งไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกับประชาชนนะประชาชนจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าขาดน้ำและเห็นได้ว่า
ค่ะ
โครงการแม้กระทั่งองค์กรหลายๆองค์กรอย่างเช่นองค์กรปิดทองหลังพระเนี่ยนะจะพูดถึงน้ำเป็นปัญหาสำคัญต้องมีน้ำก่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นเรื่องที่พระองค์ท่านสนพระทัยมากในเรื่องของการชลประทาน
พระองค์ท่านบอกว่าน้ำคือชีวิต
ใช่ครับน้ำคือชีวิตเลยแต่หลังจากน้ำแล้วเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้นมากกว่าการที่จะให้ประชาชนได้รับน้ำ
ค่ะ
น้ำมันคือถ้าจริงๆมันคือพลังงานนะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นประโยชน์จากน้ำถ้าสามารถไปทำไฟได้ประชาชนก็จะมีสุขมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็จะมองว่า อย่างเขื่อนชลประทานใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นพระราชดำริของพระองค์ท่านภูมิพลเนี่ยเกิดมาครั้งแรกเห็นไหม สมัยนั้นมีการต่อต้านเยอะนะฮะเท่าที่ผมทราบมานะต่อต้านเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายพระองค์ท่านก็มาเป็นกำลังใจให้เสด็จมาฮะมาดูงานก่อสร้างแม้กระทั่งตอนสร้างเขื่อนเสร็จพระองค์ท่านก็มาเปิดให้พระราชทานพระนามให้
ค่ะ
เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนพ่อของกฟผ.
ค่ะ
นะเพราะนั้นเขื่อนนี้สร้างประโยชน์มากมายนะครับ จริงๆหลักๆคือชลประทานไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะครับ การผลักดันน้ำเค็ม อุปโภคบริโภคทั้งหมด นะฮะ ผลสุดท้ายการที่เราปล่อยน้ำออกมา เราก็ไม่อยากให้สูญเสียไปเปล่าๆประโยชน์ในเรื่องพลังงานก็นำผลิตไฟฟ้าได้อีก
ค่ะ
เพราะเขื่อนนี้เป็นเขื่อนอเนกประสงค์
อืม
ไฟฟ้ามาทีหลังสุดนะครับ
ค่ะ
ถ้าประชาชนต้องการน้ำเกษตรต้องการน้ำ เราก็ผลิตไฟจากนั้นมา
เป็นเรื่องชลประทานเป็นเรื่องการเกษตรก่อน
ครับ
แล้วจึงผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำจากเขื่อนภูมิพล
ใช่ครับ ครับเรามีเขื่อนใหญ่ถึงหลายเขื่อนแต่เป็นเขื่อนที่พระราชทานนามถึงเก้าเขื่อนนะครับ
เก้า เขื่อน ก็คือทั้ง ทั้งพระนามของพระองค์เอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
รวมไปถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
มีหมดเลยครับ
ค่ะ ก็คือไล่ลำดับมา
นั่นนะ ถ้าลำดับนะครับอ่าแล้วก็บอกเขื่อนภูมิพลนะเขื่อนสิริกิติ์
ค่ะ ค่ะ
เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับเขื่อนสิรินธรเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็มีเขื่อนรัชประภา
ค่ะ เป็นพระเมตตาหาที่สุดมิได้นะคะ
ใช่ครับท่าน
เวลาเวลาที่จะพระราชทานนามเขื่อนเนี่ย ทางกฟผ.ต้องกราบบังคมทูล
ถูกครับถูกครับใช่
ต้องขอพระราชทานอ๋อ
ใช่ครับแล้วพระองค์ก็พระราชทานนามมาพระนามมาให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเขื่อนใหญ่นะครับจริงๆเรามีเขื่อนเล็กๆอีกซึ่งหลายๆเขื่อนเนี่ยก็เกิดจากเนี่ยบางทีพระองค์ท่านสังเกตนะให้เขาสังเกตนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเขื่อนบางลางเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าที่ผมทราบมาเขื่อนบางลางเนี่ยเขาสร้างเขื่อนเสร็จเขาก็จะมีการต่อท่อลงมาข้างล่างฝายข้างล่างเป็นฝายนะครับ แล้วก็วันหนึ่งพระองค์ท่านเสด็จมานะครับก็มาเจอกันท่านอดีตผู้ว่ากำธนท่านผู้ว่ากำธนก็ท่านท่านก็ ถวายรายงานไปว่าเนี่ย ท่อน้ำที่ต่อมาเนี่ยน้ำแรงมากเลยนะครับ
ค่ะ
แรงจนกระทั่งวาล์วปิดเปิดเราเนี่ยพังเสียหายบ่อย
ค่ะ
พระองค์ท่านบอกอืมเนี่ยน้ำมันแรงเนี่ย ก็คือมันมีพลังงานเนี่ย มันน่าจะเอาไปทำรายได้ไฟได้
อื
หลังจากนั้นเราก็เลยสร้างเขื่อนขึ้นมาเขื่อนหนึ่งนะเป็นเขื่อนชื่อบ้านสันติ
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเขื่อนนี้ก็มีถ้าผมจำไม่ผิดก็กำลังผลิตประมาณหนึ่งเมกะวัตต์
ค่ะ
เมกะวัตต์กว่าๆนะนี่นี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ที่ตอนแรกเรานึกไม่ถึงแต่จุดประกาย
ต้อง ใช่ครับ นะครับ
ด้วยพระองค์ท่าน
แต่จะพยภาพด้านความเป็นวิศวกร
อ๋อ ค่ะ
นะมันมีเรื่องเล่านะครับ
ค่ะยังไงบ้าง
ผมก็ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับว่า พระองค์ท่านเนี่ยมีอัจฉริยภาพตั้งแต่เด็กๆเล็กๆตอนสมัยที่พระองค์อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ของเล่นของเด็กๆเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของเล่นดินเล่นทรายนะ ก็มันก็จะออกมาทำนองว่า เหมือนกับมีการ ทำรางน้ำทำอะไรต่างๆเนี่ยมีการกั้นอะไรต่างๆเท่าที่ฟังมานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือเขื่อนคือฝาย
อืม
นะมันเหมือนกับพระองค์ท่านเขาเรียกนะ ทำอะไรของเล่นจริงอะไรผมจำภาษาที่ชัดเจนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เนี่ย ทำทำเล่นเป็นจริงหรืออะไรเนี่ยผมนึกไม่ออกจำไม่ได้แต่ว่าก็บอกว่า พระราชภาพของพระองค์เนี่ยท่าน สนพระทัยหรือต่างๆเนี่ยมานานมากเลยแล้ว
ตั้งแต่ทรงพระเยาว์
ใช่ครับ
แล้วพอ ทรงครองสิริราชสมบัติเราก็ได้เห็นผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย เกือบ ห้าพัน โครงการเนี่ยมากที่สุดเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำทั้งหมด
ใช่ครับ
ถึงได้ทรงเป็นพระบิดาแห่งน้ำที่ทุกคนประจักษ์กันดีไม่เพียงแต่ชาวไทยซึ่งเป็นพระสกนิกรแต่ว่าทั่วทั้งโลกก็ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพในเรื่องนี้ของพระองค์ท่าน
ใช่ครับ ครับ
การบริหารจัดการน้ำ การหาพลังงาน การดูแลรวมไปถึงพระราชทานคำแนะนำให้กฟผ.ในเรื่องของไฟฟ้าต่างๆ
ครับ
นี่คือดำเนินมาจนกระทั่งกฟผ.แข็งแรง
ใช่ครับ
ในภายหลังใช่ไหมคะ
ใช่
พูดถึงพลังงานทดแทน
ครับ
ซึ่ง เอ่อ มีพระอัจฉริยภาพ มีพระปรีชาสามารถในเรื่องการพัฒนาด้านพลังงานทดแทน ทรงเป็นต้นแบบทางความคิดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ครับ
ให้ ให้นโยบายของภาครัฐ รวมไปถึงรัฐวิสาหกิจ
ครับ
อย่างกฟผ.ด้วยเนี่ย ได้มุ่งไปหาพลังงานทดแทน
ครับ
อันนี้มีเรื่องเล่าไหมคะว่าพระองค์ท่านพระราชทานแนวคิดยังไงบ้าง อืม
ผมเข้างานไฟฟ้ามา สามสิบแปด
ค่ะ
ปี ผมเห็นตั้งแต่พลังงานลม
ค่ะ
ที่แหลมพรหมเทพ
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็เห็นเรื่องของอะไรพลังงานแสงอาทิตย์ที่เขื่อนสิรินธร
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่เห็นพลังงานแสงอาทิตย์ลอยน้ำ
ค่ะ
ที่อะไรนะที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนั่นก็คือบางเรื่องที่เราที่ผมทราบมาจากพวกพี่ๆก็บอกเราก็เคยไปทำพลังงานทดแทนให้ในวังสวนจิตก็มีครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ แปลว่าพระองค์ท่านมีสายพระเนตรยาวไกลมาตั้งแต่เรายังไม่ได้สนใจเรื่องนี้ตั้งตอนแรกๆด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็ก
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งนะที่บอกไปแล้วว่าต่อท่อมานะฮะเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเต็มไปหมดเลยนี่คือพลังงานทดแทนนั่นแหละพลังงานทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เลยเกิดโรงไฟฟ้าที่เป็นเขื่อนเล็กเกิดจากพระราชดำริว่าจริงๆแล้วอยากให้ชนบทต่างๆเนี่ยนะครับได้รับเขาเรียกกันนะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของใช้ในชุมแหล่งพลังงานในชุมชน แหล่งนำผลิตได้เองขนาดเล็กเนี่ยนะครับ
ผลิตได้เองข้นาดเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยก็เลยเกิดเขื่อนขนาดเล็กอีกหลายเขื่อนนะครับ
พ่วงไป
พ่วงไปครับ
ค่ะทั่วประเทศเลย
อันนี้คือหลักๆที่พระองค์ท่าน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 ให้พระราชทานความคิดมานะครับแล้วเราก็
ค่ะ
เดิมดำเนินการไปเป็นหลักเลยเท่าที่ผมเห็นคือตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยที่ที่มาจากพระองค์ท่านครับ
ค่ะ นอกเหนือจากที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เอ่อ พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม ยังมีพลังงานจากชีวมวลด้วย ซึ่งก็เป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ด้วย แล้วก็ขยายตัวเจริญก้าวหน้าอย่างมากด้วยนะคะ
ครับ
และเราก็เห็นในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายๆแห่ง มีตัวอย่างในเรื่องการ การ การจัดสรร การบริหารจัดการ แล้วก็การ เอ่อ ใช้พลังงานเหล่านี้ด้วย เหมือนอย่างช่างหัวมันที่เพชรบุรีอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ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 
ก็เห็นพลังงานลม มีกังหันลมอะไรต่างๆ
ครับ
อยู่ในพื้นที่สวนรงมากมายที่เป็นตัวอย่างค่ะ มาถึงเรื่องของการทำงานของกฟผ.ในปัจจุบัน หลังจากที่ได้ ได้รับพระราชทานแนวพระดำริและพัฒนามาจนปัจจุบัน สรรหา เอ่อ บริหารจัดการอะไรต่างๆ ทั้งเรื่องของการจัดสรรกระแสไฟฟ้า
ครับ
จากพลังงานในรูปแบบต่างๆ และพลังงานทดแทนแล้วด้วยเนี่ยนะคะ ถึงปัจจุบันนี้ได้น้อมนำเอาที่เขาเรียกว่าศาสตร์พระราชา
ใช่ครับ
มาใช้เป็นนโยบายในการดำเนินการในกฟผ.ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆกฟผ.เนี่ยนะฮะเราอยู่ร่วมกับชุมชนมานานนะฮะการที่จะอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างสงบสุขนะครับคงหนีไม่พ้นว่า
ค่ะ
ชนรอบเขื่อนเราเนี่ยรอบไฟฟ้าเราเขาก็ต้องอยู่ดีกินดี นะครับผมไม่กล้าพูดนะครับว่าปัจจุบันนี้ครอบครัวรอบๆเขื่อนไฟฟ้านี่มีสุขหมดทุกคนทุกคนประสบความสำเร็จหมด แต่ เราก็พยายามนะครับเรานำศาสตร์พระราชาเรื่องของชีววิถีเข้ามานะช่วยเสริมสร้างอาชีพนะครับไปช่วยให้เกษตรกรสามารถทำ ผลพืชทางเกษตรได้ดีขึ้นโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับนะปุ๋ยชีวภาพเราก็เป็นคนนำเข้ามาคือผมเอ่ยถึงคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับต้องบอกว่าต้องให้ ต้องให้ อะไรนะต้องให้เกียรติท่านน่ะท่านพลเอกพิเชษฐ์พิสัยจร
ค่ะ
ท่านนำเรื่องของชีววิถีเข้ามาที่กฟผ.และทำให้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่กฟผ.นำมาใช้ประโยชน์จนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันนี้เราร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานนะไม่โดยเฉพาะ สอสหรือสำนักงานคณะกรรมสำนักงานกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ มีโครงการร่วมกันมี โอ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันมา สิบสี่ ปีในการจะขยายผลเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับ
ค่ะ โอ้สิบสี่
นำ
ปีแล้ว
สิบสี่ปีแล้วครับมีทุกปีครับเมื่อวาน เมื่อวานนี้เราก็ไปไปไปร่วมกิจกรรมกันมา
ทั้ง ๆ ที่ศาสตร์พระราชานี่เพิ่งพูดกันในภายหลังนี่เองแต่ว่าองค์ความรู้ที่มันพระราชทานเนี่ยมีมานานแล้ว
ใช่ครับทำมานานมาก มีมานานแล้วครับ
กฟผ. ก็ทำมา สิบสี่ ปีแล้ว
ครับครับ
อ้อ สุดยอดมากค่ะ
นะครับเฉพาะเฉพาะโครงการนี้นะครับสิบสี่ปีโครงการนี้ที่เราที่เราเราเรามีโครงการร่วมกับสอส
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงนำมาใช้ก็นานพอสมควรนะครับ
ค่ะ
โครงการของสอสเป็นความร่วมมือเนี่ย คือปีนี้เราก็มีความคิดว่าเราอยากสร้างชุมชนต้นแบบขึ้นมา ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ โครงการกับต้นแบบนี่นะ ความร่วมมือของสอสเนี่ยสอสเป็นสถาบันการศึกษา
ค่ะ
น่าจะสามารถสร้างผลิตนักศึกษาต่างๆเนี่ยแล้วสามารถ
เป็นเครือข่าย
เครือข่ายแล้วเข้าไปในชุมชนได้
ค่ะ
นะครับเรามีแม้กระทั่งนักศึกษาจากกัมพูชาเข้ามาเรียนที่มหาสารคามได้รางวัลนะครับเมื่อวันซืนนี้ไปแจกรางวัลกันมานะครับได้ได้รางวัลเนี่ยเขาทำคือเขามีนวัตกรรมมีวิธีคิดมีกระบวนการต่างๆที่จะทำพัฒนาเรื่องการเกษตรแบบใช้ชีวภาพปลอดสารพิษ
อ๋อ เหรอคะ? หรือทฤษฎีใหม่
นะ อะไรประเภทนี้ครับนะเป็นเรื่องของของของเขานะครับ
ที่พระองค์ท่านสอน เออ ค่ะ
นะแล้วส่วนในส่วนของที่เราดูแลเองก็มีแล้วก็เผยแพร่ไป เราก็ใช้เรื่องของศาสตร์พระราชาเป็นเครื่องมือนำตัวหนึ่งในการที่จะผลักดันโครงการเราเหมือนกันเราก็เอาเนี่ยชีววิถีเข้าไปช่วยเกษตรกรนะครับ
อืม
แต่จริงๆศาสตร์พระราชาเนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นแค่ตรงตรงหลักของชีวภาพอย่างเดียวนะ เป็นเรื่องของโครงการทางด้านของเกษตรทฤษฎีใหม่ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามอยู่เหมือนกัน แต่ ตัวกฟผ.เอง ก็มีพื้นที่เราต้องดูแลนะครับไม่ใช่ของเกษตรกรหรือชาวบ้านอย่างเดียวพื้นที่กฟผ.มีมากมายเรามีสนามมีอะไรต่างๆมี มีสวนต่างๆที่ดูแลเราก็พยายามที่จะนำศาสตร์พระราชาเนี่ยมาใช้แต่ศาสตร์พระราชาคงไม่ใช่เรื่องเกษตรอย่างเดียวสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าอย่างเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราจะทำได้อย่างไร ที่จะให้ชุมชนเขาเขาอยู่กันแบบสงบสุขแล้วก็มีกินมีใช้นะครับ ส่วนเขาจะจะไปถึงขนาดแบบดอยตุงนะครับที่มี จี ดี พี สูงกว่าในเมืองอะไรนี้
อืม
มันก็มีอีก step หนึ่งซึ่งอาจจะต้องมามาดูกันทีจริงๆเรามีเราความคิดเรื่องนี้อยู่นะ
ค่ะ
ว่าอยากจะยกระดับเขาเหมือนกันนะก็จะเป็น
ค่ะ
step ของการพัฒนาทางด้านของการพัฒนาชุมชนแต่ทั้งหมดนี่คือศาสตร์พระราชา
การที่กฟผ.เนี่ยได้ ได้ เอ่อ หล่อหลอมหรือว่าซึมซับเรื่องของศาสตร์พระราชา ตกผลึกองค์ความรู้ที่พระองค์ท่านพระราชทานแล้วไปช่วยชุมชนโดยรอบพื้นที่ของกฟผ.เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วในตัวกฟผ.เองในระดับนโยบายหรือยุทธศาสตร์เนี่ยมีไหมคะที่น้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาใช้
ครับนี่ครับ ปีนี้ถือเป็นปีที่สำคัญที่สุดเลยว่าเราพูดเรื่องนี้เยอะ บางครั้งผมร้องเพลงให้ ลูกน้องผมฟังเลยเรื่องตามรอยพ่อ
ค่ะ
<laughs> ก็ลองบอกช่วยกันร้องเพลงนะบางทีประชุมกันใหญ่เนี่ยร้องเลย นะ
สร้างแรงบันดาลใจ
ใช่สร้างแรงบันดาลใจ
แต่ต้องเดินเป็นยุทธศาสตร์
ใช่ครับแล้วก็ปีนี้กำลังทำแผนยุทธศาสตร์อยู่นะครับ
ทำยังไงบ้าง
อ่าอย่างเช่นตอนนี้เรากำลังนำเสนอเรื่องของเขื่อนสิรินธรโมเดล
จะเป็นยังไงคะจะเป็นยังไงคะ
ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ เขื่อนสิรินธรโมเดลเนี่ยเป็นแนวความคิดที่ว่าเราก็อยากยกระดับ นะอยากแก้ปัญหา ความขัดแย้งหรืออะไรต่างๆของของของพื้นที่นะครับ คือเรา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 ก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถแก้ความขัดแย้งในอดีตทั้งสามสิบกว่าปีที่เราลังมานะฮะ
ชั่วคืนเดียว
ว่า ได้ได้แล้วก็คงว่าเราก็มาดูว่า เผอิญไปได้ไอเดียจาก ดอยตุง นะครับแล้วก็พบว่าดอยตุงเนี่ยโหขนาดก็เป็นพื้นที่ซึ่ง ประชานะคนชายขอบ
อืม
นะคนเนี่ยเขาไม่มีสัญชาติ ปลูกฝิ่น
อืม
โอ้โหโครงการของพระองค์ท่านไปทำอย่างไรก็ถึงเลิกปลูกฝิ่นได้ นะครับปลูกปลูกกาแฟ จนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาบอกเขามีรายได้กันขนาดสูงกว่าในเมืองอีก
ค่ะ
เออน่าสนใจมากใช่ไหมเราก็พบว่าวิธีการคิดของเขาเนี่ย ไม่ใช่แค่ผลิตอะไรเกษตรอย่างเดียวเขามีการแปรรูป แต่การแปรรูปเขาต้องมีตลาดรองรับ
ค่ะ
เห็นไหม
และมีมาตรฐาน
ใช่ครับนะฮะแล้วก็ฝากจะมาถึงนี้นี่เขาทำอย่างไรไอ้ตรงที่รูปแบบปัจจุบันไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องไฮไลท์
ค่ะ
ความสำคัญอยู่ตรงวิธีการที่จะเปลี่ยนจากคนปลูกเป็นพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
จนมาถึงปัจจุบันนี้ได้โอ้โหตรงนี้น่าสนใจมากเขามีความอดทนขนาดไหนเขาใช้เวลาถึงสามสิบปี นะเข้าไปคนที่เข้าไปมีมีความสุขยังไงเช่นอยากเห็น ประชาชน มีความสุขขึ้นนะมันเป็นใจอ่ะ ต้องอิน
ค่ะ
เพราะนั้นผมก็มีความสุขเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันว่าผมก็อยากให้ ทำอย่างไรก็ตามเนี่ยคนรอบเขื่อนของผมเนี่ยประชาชนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาก็ยกระดับของความเป็นอยู่ นะเขาก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองใช่ครับ
คุณภาพชีวิตดีพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
ใช่ แต่กผ
ก็อยากจะช่วยเขาแบบนี้
ใช่ครับแต่กผเองเราคงไม่ได้มีความสามารถมากขนาดนั้นหรอกนะครับขนาดจะไปหาตลาดเราคงทำไม่เป็นเราคงคาดการไม่ได้นะครับอีกห้าปีเนี่ยผลิตภัณฑ์การเกษตรมันคืออะไรที่ควรทำ ใช่ไหมเราควรจะเลี้ยงทำปศุสัตว์แบบไหน เราคงทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ใครล่ะ ถึงจะมาบอกเราได้ว่าพื้นที่แห่งนี้นะต่อไปนะควรจะทำอะไร มันก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพนักจังหวัด
อืม
ถ้าสมมติเขาบอกว่าอีกห้าปีควรจะเลี้ยงแพะ
อืม
เราเลี้ยงเป็นป่ะครับ ไม่ใช่
ค่ะ
เราก็มีมหาวิทยาลัยที่น่าจะทำการวิจัย
ก็ไปจับมือกับเขา
อ่าลองมาทำไหมทำวิจัยไหมกระบวนการในการเลี้ยงแพะทำอย่างไรเนี่ยตอนนี้ก็จะเจออีกว่าเลี้ยงแพะแล้วมันมีรายได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ชาวบ้านเขาเนี่ยพระองค์ท่านบอกเข้าใจเข้าถึงเนี่ย เราเข้าใจเขาอย่างเขาอยากเลี้ยงแพะจริงหรือเปล่าเขาติดอะไร
ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาก็อยากแต่ถ้าเขาบอกว่า เขาไม่กล้าเขากลัว ผมก็อยากทำเขื่อนของผมให้เป็นคล้ายๆกับวังสวนจิต
อืม
เป็นโมเดลทดลอง
อืม
นะโมเดลทดลองก็คือว่าเราลองเลี้ยงแพะไหม อ่าใครอยากหัวหัวไวคือภาษาของดอยตุงเขาเรียกหัวไวใจสู้
อืม
คือชาวบ้านที่เขามีหัวไวแล้วเขาเขาอยากเอาละ
เราเป็นพี่เลี้ยงให้
มาเลยมาเลี้ยงเลย
เราเป็นศูนย์กลางให้ เรามีพื้นที่ให้ เป็นห้องเรียนก่อน
ใช่ครับ
ห้องทดลองก่อนว่าทำไหวไหม
ไหวไหมรายได้มาจากไหน
ทำแล้วมีรายได้ไหม
ใช่
แล้วถึงออกไปทำจริง ๆ ข้างนอก
ใช่
เราก็เป็นพี่เลี้ยงต่อไปอีกข้างนอก
ครับ
นี่คือตั้งใจแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือตั้งใจแต่ยังไม่ได้ทำนะครับกำลังอยู่ในระหว่างโครงการ
ค่ะ นี่คือแผนยุทธศาสตร์ที่จะทำ
ใช่ครับ แล้วอันเนี้ยเราจะบรรจุไว้มีคนถามเรื่อยเลยว่ากี่ปีเสร็จผมบอกดอยตุงเขาจะสามสิบปีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณวางไปเลยยี่สิบสามสิบปี
ค่ะ อืม
แต่เราไม่เราคาดหวังว่าระหว่างที่ ที่เราทำเรื่องเนี้ยเราก็จะมีเครือข่ายผูกไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะหรืออย่างวิทยาลัยอาชีวะเนี่ยพระองค์ท่านเคยบอกเลยว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะให้ชุมชนเขาเนี่ยมันควรเป็นเครื่องมือที่เรียก simple technology
ง่ายที่สุด
อย่างเช่นกังหันชัยพัฒนา
ค่ะ
เราก็มองว่า องค์ความรู้ขนาดเนี่ยอาจจะเป็นระดับที่เด็กอาชีวะก็ทำได้
อืม
เราก็จะมีงานวิจัยทุนวิจัย ถ้าบอกว่าโอเคน้องๆตรงเนี้ยนะในพื้นแห่งเนี้ยเขามีการเกษตรแบบนี้เขามีปศุสัตว์แบบนี้ น้องลองไปช่วยดูพี่ดูสิ
ค่ะ
งานวิจัยอะไรสร้างผลิตภัณฑ์อะไรที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
จะไปตอบโจทย์เขา
ทำให้เขาอ่าใช่ครับ productivity เพิ่มขึ้นทำงานง่ายขึ้นต้นทุนลดลง เราส่งงานวิจัยให้ครับ
ค่ะ
เนี่ยเราตรงเนี้ยเราก็จะจับผูกกันหมดเลยนะเป็นเครือข่ายซึ่ง
ค่ะ
แนวคิดของเราเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าโรงไฟฟ้าเอ่ยวันหนึ่งก็มีวันปิด
อืม
นะถ้าเราไปทำลักษณะโครงการว่าทุกอย่างอยู่กับเราเช่นจริงๆเราก็ยอมรับนะครับทุกวันนี้มีโครงการหรือโครงการเราต้องให้เงินทุกปี
อืม
อย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่
ไม่ใช่แนวที่ยั่งยืนอย่างที่พระองค์ท่านเป็นตัวอย่าง
ใช่ถ้าเราไปถ้าเขาก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ย แนวคิดอันนี้ก็คือว่าเครือข่ายทหารครับคือความสำคัญ
ค่ะ
กฝผ.ก็คงคิดจัด ถึงวันหนึ่งกฝผ.ไปเขาอยู่ได้หมด
อืม
อันนี้เป็นแนวคิดที่เราอยากจะวางรากฐานไว้เป็นโมเดลนี้แล้วหลังจากนั้นก็เราจะขยายโมเดลเนี่ยไปที่ทุกเขื่อนแต่เผอิญตอนนี้ก็เพอหลังจากที่เริ่มเริ่มทำไปนะ มันก็มีการพูดกันในกฝผ.เริ่มมีคนสนใจเริ่มมีเขื่อนบางเขื่อนสนใจ
อืม น่าสนใจมากค่ะ
นะนะครับ
แปลว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะเห็นแผน
เราเริ่มขยับตัวไปแล้วนิดหนึ่งเช่นการผูกกับเครือข่าย
อ่า
เครือข่ายต่างๆเนี่ยเริ่มทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะฮะ
ค่ะเริ่มมี เอ็ม โอ ยู เริ่มนำร่องทำกิจกรรมอะไรต่างๆในแนวนี้
ใช่ บางอย่างอาจจะไม่อยู่แต่เป็นใจละ
อ่าฮะ
เป็นใจแล้วเราผูกพันละเราจับเชื่อมกันละ
ค่ะ ค่ะแต่นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่ากฟผ.น้อมนำเอาศาสตร์พระราชา
นะครับ ใช่ครับ
ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาแปลเป็นแนวทางในการดำเนินการและปฏิบัติโดยใช้เครือข่าย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ใช้แนวทางที่พระองค์ท่านทรงสอนคือเข้าใจเข้าถึงก่อนที่จะพัฒนาพัฒนาต้องแบบยั่งยืนด้วย
เข้าถึงและพัฒนาใช่ครับ ครับ
แบบที่ผ่านๆมามีบทเรียนอะไรต่างๆ เจ็บปวดกันต่อมีอะไรก็คงจะต้องไม่เป็นไม่เดินซ้ำรอยอีกอย่างนี้พักสักครู่นะคะ
โอ้ ใช่ครับใช่ครับใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องราวที่อยู่ในใจท่านผู้ว่าการกฟผ.โดยตรงบ้างนะคะ ว่าตัวท่านเองน้อมนำเอาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นแบบอย่างในชีวิตและการทำงานยังไงบ้างสักครู่ค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับ saisawank Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะ ยังคงอยู่กับคุณกรศิษฏ์ ภัคโชตานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะ จากพระมหากรุณาธิคุณจากเรื่องราวที่ อยู่ใต้ร่มพระบารมีพระองค์ท่านมาเป็นเวลายาวนานจนกระทั่งแข็งแรงทุกวันนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวเจ็บปวดอะไรมา มีอะไรอีกบ้างคะที่กฟผ.รู้สึกว่าจะทำตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ครับ กฟผ.เองเรามีโครงการปลูกป่านะครับ
ค่ะ
นะเพราะป่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญนะครับเรามีโครงการที่เราทำไว้กับโครงการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านจริงๆเราปลูกป่ามาประมาณยี่สิบปีแล้วนะครับ ผมต้องต้องคุยนะครับว่าจริงๆเราเป็นเจ้าแรกเราเริ่มเป็นคนแรก
พื้นพื้นที่สักเท่าไหร่คะพอมีตัวเลขกลมๆไหมคะ
ตอนนี้เราปลูกไปประมาณเกือบห้าแสนไร่แล้วครับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะที่น่านก็ประมาณ แปดหมื่น กว่าไร่
ค่ะ
นะฮะเราปลูกมานานมากเลยแล้วก็ป่าที่เราเช็คแล้วก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่า ชาวบ้านเห็นเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเขาก็มาช่วยดูแล
เข้ามาเป็นเจ้าของ
ใช่ครับนะเพราะนั้นเนี่ย
อืม
เราเราบอกว่าเราปลูกเป็นคนแรกแล้วเราดีใจมากเลยเราหลังจากที่เราเริ่มแล้วเนี่ยตอนหลังก็มีคนตามเราเยอะมากเลยนะครับบางเจ้าปลูกได้เยอะกว่าเราอีกต้องน่าชื่นชมอย่างปตทเนี่ยผมผมพูดตรงๆเลยเขาปลูกได้เยอะกว่าเรา
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ดีใจนะครับที่ทุกคนมาร่วมมาช่วยกัน
ก็ช่วยกัน ค่ะ
นะครับ
แต่แต่เรื่องปลูกป่ากฟผ.ก็ยังมีอยู่
ยังครับยังทำอยู่ตลอดแล้วแต่ปีนี้เราจะเริ่มเป็นป่าชายเลนมากขึ้น
อืม
เราปลูกป่าชายเลนมาก็พอสมควรแต่เป็นปีนี้เราอยากจะ ไปทางแนวเนี้ยให้มากขึ้นจากเดิม
ค่ะ
ทุกปีผมจะมีที่โรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ยเราจะปลูกป่าชายเลนกันเยอะมากมีเป็นงานใหญ่เลยครับ
ค่ะค่ะก็ยังคงสานต่อในเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการตอบแทนทั้งตอบแทนแผ่นดินด้วยแล้วก็เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทด้วยโดยส่วนตัวท่านผู้ว่ากรสิทธิ์เอง
ครับ ครับ
มี เวลาที่นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านนึกถึงในแง่มุมไหนยังไงแล้วน้อมนำเอาพระองค์ท่านมาทรงเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตหรือการทำงานยังไงคะ
คือผมว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ค่อยถือตัวนะ ในความเห็นที่ผมเห็นหลายๆอย่างฮะการสัมผัสประชาชนพระองค์ท่านเป็นคนที่ ง่ายๆฮะ แล้วก็อย่างพระองค์ท่านเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือ อ่าเขาเรียกอะไร ทรง อย่าเรียกว่าประหยัดดีกว่าผมว่าท่านใช้อะไรอย่างคุ้มค่าพระองค์ท่านใช้คุ้มค่า เราผมจำแม่นเลยเรื่องหยอดและยาสีฟัน
หลอดยาสีฟัน
นะครับ ใช่ครับเพราะนั้น
นะคะ รองพระบาทที่ซ่อมแล้วซ่อมอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นะครับเนี่ยเพราะนั้น ก็จะมีคนชอบแซวผมบางทีเขาก็บอกผมประหยัดหรือเปล่าผมทำอะไรบางอย่างผมบอกอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะก่อนหน้านี้คนก็จะงงผมเป็นผู้ว่าผมยังใช้โนเกียรุ่นโบราณอยู่เลย
ค่ะ
นะครับแล้วบางคนก็มาเปิดดูตกใจว่าปุ่มหลุด
ก็ยังใช้อยู่
ใช้ว่าทำไมล่ะพระองค์ท่านยังใช้ที่มันจนหมดผมก็ใช้แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เพราะหน้าจอมันไหม้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยก็สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม เราอย่างที่บอกเมื่อกี้อย่างปลูกป่าเนี่ยผมกผลดคาร์บอนไดออกไซด์ไปเยอะนะ ตัวเองผมก็ชอบพูดนะบางคนก็บอกพูดทำไม ผมก็บอกผมก็เป็นคนง่ายๆบางทีบอกใส่เสื้อผ้าไม่รีดอาจจะเป็นข่าวเลยนะว่าผมก็บอกอ้าวทำไมผมลด ซี โอ ทู มาได้ตั้งหนึ่งตันแล้วนะ
ค่ะเพราะไม่ต้องรีดผ้า
อันเนี้ย ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้ายับนะครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าผมเนี่ยหมายถึงว่าก็ต้องบอกว่ามันก็พอดูได้แต่ผมไม่ได้รีดเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายเรื่องเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเป็นพระองค์ท่านที่
ค่ะ
ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับประชาชนพระองค์ทำงานไม่มีวันหยุด คนก็จะเห็นว่าผมเป็นคนบ้างาน นะครับทุกวันนี้เขาบอกผู้ว่าหยุดบ้างเถอะ บางทีผมก็ทำงานเขาจะเห็นว่าผมมาแทบทุกวันเลย
จนได้รับการร้องขอให้หยุดบ้างเถอะผู้ว่าอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ก็มีครับ แล้วก็จะนอนดึกมากทุกวันนี้ก็ถามว่าผมนอนตีสามตีสี่ตีห้าแต่ผมไม่ทราบพระองค์ท่านนอนดึกแบบนี้หรือเปล่าแต่ผมทราบพระองค์ท่านทำงานไม่มีวันหยุด
มาถึงจุดนี้คงได้ฟังเรื่องราวที่ออกมาจาก จิตวิญญาณออกมาจากความรู้สึกของท่านผู้ว่าการกฟผ.นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัววิธีคิดวิธีการดำเนินชีวิตที่น้อมนำแบบอย่างจากพระมหากษัตริย์ที่ที่ดีที่สุดในโลกมาเป็นต้นแบบ มาถึงตอนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะอยากจะบอกเยาวชนคนรุ่นหลังยังไงคะท่านผู้ว่า อยากจะบอกคนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ จะห่างเหินหรือไม่ห่างเหินเรื่องราวของพระองค์ท่านอย่างไรก็แล้วแต่ เราจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระองค์ท่านอย่างไรดี
เขาบอกว่าถึงแม้พระองค์ท่านจะจากเราไปแล้วนะครับ แต่ผมว่ามรดกที่พระองค์ท่านทิ้งไว้ให้เนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มาก คือศาสตร์หรือพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ที่มอบไว้กับพวกเรา ถ้าพวกเรานำไปใช้นะครับ นะมันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขเพื่อนรอบข้างเราก็จะมีความสุขเพราะว่าศาสตร์ของพระองค์ท่าน เป็นเรื่องของความเอื้อเฟื้อทั้งนั้นนะช่วยเหลือพระองค์ท่านทำเรื่องนี้มาตลอดชีวิตนะครับ ถ้าเราเดินตามรอยพระองค์ท่านนะครับผมว่าประเทศไทยมีความสุขยั่งยืนนะครับ เราคงจะไม่มีคนยากจน เราคงจะมีวันล้มอย่างทางเศรษฐกิจล้มละลายอย่างเมื่อก่อนเพราะเรารู้จักพอเพียง นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากไว้นิดนึงนะครับเปิดเป็นโครงการของกฟผ.นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องใส่เสื้อผ้าไม่รีดจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเขาเรียกอนุรักษ์หรือลดนะลดการใช้พลังงานนะครับ
ค่ะ
ผมจะใช้เรื่องนี้บอกเลยว่าผมคิดอย่างนี้จริงๆนะครับนะครับว่าผมลดผมนั้นผมจะกล้าพูดว่าผมใส่เสื้อผ้าไม่รีดเพราะผมลดคาร์บอนไดออกไซด์แต่จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เราก็มีโครงการพิเศษนะครับเราจะประกาศประกวดโครงการยับแต่เท่
อ๋อ มีโครงการยับแต่เท่ด้วยเหรอคะ?
ครับเราเชื่อในมันสมองของน้องๆหรือนักนาฏศิลป์ทั้งหลายนักออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
เราเชื่อว่าเขามีความสามารถจะเอาเสื้อผ้ายับๆเนี่ยมาออกแบบให้ดูเท่
ค่ะ
แล้วเสื้อผ้าพวกนี้นะ ถ้าให้เอางี้ดีกว่าดาราวัยรุ่นใส่
อา
ผมว่ามันแพงกว่านี้ต้องได้
คนก็อา แล้วคนก็จะใส่ตาม
ใช่เหมือนกางเกงยีนขาดขาด
แฟนคลับใส่ตาม ค่ะ
กางเกงยีนขาดยังแพงกว่ากางเกงยีนธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่เราถ้าเรามีเสื้อแบบนี้ที่ดูดีนะมันอาจจะทำให้เราลดพลังงานไปเยอะ
ค่ะ
นะกฟผ.เองก็ไม่ต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าซึ่งใครๆก็มักจะกลัวว่ามันปล่อยมลพิษเราก็จะลดการสร้างได้ใช่ไหมไม่ต้องมีพลังงานนำเข้าที่ต้องไปเสียตังค์ออกนอกประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือกฟผ.มีโครงการเบอร์ห้าเราก็เลยใช้ชื่อเพื่อโครงการนี้ว่าเสื้อเบอร์ห้าครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะคอยติดตามข่าวในเรื่องนี้นะคะอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ ครับ
ข้าพระบาทวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ได้ฟังเรื่องราวของพระองค์ท่านที่มีต่อกฟผ.หรืองานวิศวกรรมหรืองานพลังงานที่ท่านเล่ามารวมไปถึงตัวท่านเองด้วยนะคะ
ครับ
ให้ข้อคิดได้น่าประทับใจสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
และคุณกรศิษฏ์ ภัคโชตานนท์ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ